ไหนเสร็จแล้ว กลึงเสร็จแล้ว ไหนลองไปใส่ดูซิมันได้ไหม เออมาวางดูนี่ เออต้องเป็นอย่างนี้แต่เข้าได้อยู่เออเงี้ยโอเคเลย อ่ะใส่แหวนดูดิโอเคโอเคผ่านผ่าน ไปไป ใส่ไง
แล้วนะของยอดยายี
บีบเข้าไปใส่
อ่า
ยากนะใส่เงี้ย
นะ ขึ้นไป
ล็อกเลยล็อก
ไปลูบขึ้นไป
อ่าลองง้างดิลองเรียนนิ้วไอ้เนื้อหลุดเด้อ ค่อยบีบเข้าไป ง้างแล้วก็ลูดไปเลย ใส่ครบสามตัวนี่บอกนายบอกใช้ได้อะดูว่าใช้ได้จริงเปล่า ไม่ได้ลองแล้วดูผมดูแล้วเขาน่าไม่ได้ลองหรอกให้เองลองนะ ทุกรอบที่แล้วก็ไม่ลองไปลงเครื่องร้อนๆเอาลงเสียเวลา
ใช้สองคน เดี๋ยวเสียดานให้มัน
รอบนี้ก็ไม่ได้ลองเหมือนเดิมดูท่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ลองดูดูผมว่าไม่ได้ลองหรอกร้อยหนึ่งเอาเลี้ยงแก้วเดียวเลยเนี่ย ไม่มีทางลองหรอกช่างอ่ะ ทำเสร็จก็โยนให้เองแหละ ไม่รู้ประกอบเอาเองอ่ะไม่สนใจหรอก
ไป
อ่ะดึงหน่อย
อ่าไปเลย
ใส่หมดเลยป่ะ ใส่หมดเลยเนาะ มันจะได้ลองทีเดียวเลย เดี๋ยวให้ช่างลองอีกรอบหนึ่ง อะไรนะ แน่นจัง เข้าแล้วมาป๊อกอ่านะแน่นเลยไหมแน่นไหมเข้าไหม เนี่ยเข้าได้ที่ไหนเห็นไหมเนี่ย
อ้าว
แน่นขนาดนี้เอาอะไรมาเข้าเลย ตายหมดแล้วลูกสูบตายหมดแล้วเนี่ย เนี่ยมันบีบได้ที่ไหนเนี่ย
เอาค้อนยางเคาะนะ
ไม่ได้หรอกไม่ผ่านไม่ผ่าน
ค้อนยางค้อนยาง
ไปล้างใหม่เลยล้างมันเป็นองศาเนี่ยมันไม่มันปากมันกว้างเฉยข้างในมันเล็กเนี่ย เนี่ยต้องเคาะเข้ามานั่น เนี่ยเข้าไปก็ตาสนิทเห็นไหมเนี่ยไม่ได้ โอ้เดี๋ยวไหนอยู่ไหนช่างอ่ะเรียกมาดูสิ เออ เนี่ยทำมันรอบที่แล้วเลยเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
เรียกช่างมาเลย
มันใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ต้องให้สปริงเหมือนลูกสูบรถยนต์น่ะ
ช่าง เขาหนีมันอยู่ไหน
ตามมา เอออยู่ไหน เนี่ยแกทำงานเงี้ยเนี่ยต้องให้ผมบ่นเนี่ย ผม
อ้าวมาดูดิ มันเปิดยังอ่ะเอาลองขยับดิ
ก็มีตัวหลวมตัวหนึ่ง
เปิดไปเปิดไปมันจะตาย ถ้าตายแล้วมันจะไม่สปริงไม่มีสปริง
มันมีมันมีมีหลายตัวมันมันมีตัวเล็ก
ฮะ
เอาเอาออกไว้ก่อน
อ่า เนี่ยเวลา test ต้อง test อย่างเงี้ย
มันมีหลายมีตัวหนึ่งอ่ะมันหลวม
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าใช้ได้หมดอ่ะ อันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวไปใช้ไปเจียว เดี๋ยวไปเจียวได้แล้วไปเนี่ย
เออดันดันดัน
ออกยากเนี่ยไหม มันหนีบคาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเอาเอาเนี่ยเอา
เอาให้ช่างมาทำให้ช่างทำเขาทำงานก่อนเดี๋ยวหักออก เราต้องมีจังหวะให้มัน
เอาเอาเอาเลยงัดงัดงัดไอ้ไอ้ไอ้ยันยันอย่างนี้เอองัดเลย
มาทางนี้ให้มาทางนี้ ให้มาทางนี้ให้มันถอยกลับ ให้ออกได้ ฝั่งนี้ได้เนี่ยมันรวมเนี่ยมันมันนิดเดียวเอง พยายามให้มันให้ตัวได้อะ
อืม
เห็นไหมมันแน่นตายเลยตอนนี้ มันจะเสียแล้วตัวนึง เดี๋ยวข้อนี้กันให้ระเบิดออกก่อน เนี่ยถ้าไม่รู้เรื่องใส่ไปก็เสียเปล่าเนี่ยใช่ป่ะ ทิ้งเลย เขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเราหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เขาเขาเขาเอาเอาก่อนเอาก่อน
เอาเอาก่อนให้ให้มันคลายตัวก่อน เดี๋ยวเราดึงเข้าไปเออได้แล้วอ่ะ
อืมได้
นิดเดียวเองอ่ะ แทงครึ่งล่องไม่เท่ากันหรือว่าแหวนก็ทำมาไม่ได้อ่ะเกี่ยงกันเนี่ย อยู่สองอย่างอ่ะ ให้เขาก็เล่า อ่างัดมา อ่าฟัง อ่าลากไปล่างเลยลากไปล่างเลย
ดันดันเลย ดันนะ
ความหนีบมือด้วย ผมเคยหนีบไปแล้วผมไม่จับหรอก ไม่มีถุงมือด้วย หนีบหนีบมือนิ้วเนื้อหลุดไปแล้ว
เดี๋ยว ใช่เหรอ
ใช่ บอกไว้ก่อนนะ
อืมอ่า
เดี๋ยวจะทำเหมือนผมนะ
เออเอาเอางางงางงาง
มันดีไปเนี่ยหลุดนิ้วขาดไปเลยเสียไปแล้ว ประสบการณ์ทำให้เราเจ็บตัวมาแล้ว อย่าให้เจ็บตัวเหมือนกัน รักษาบุคลากรไว้แล้วนิ้วหาย เออ มันมีเครื่องมือทางดีๆนะ เนี่ยได้แล้ว อ่าเขาดันมาดันมาเคาะมาเลยเคาะมานั่นละเอาออกมาดิ พอดีนะ เนี่ยพอดีเกินไปใช่ไหม แต่ตัวนู้นมานะมีสามตัว
มาไม่มีมีตัวหลวม
เออเดี๋ยวผมดูว่าตัวไหนได้ เก็บตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียวแน่
อ่ะตัวนี้ลองเนี่ยได้
ตัวนี้ได้หมด ได้หมดตัวนี้นั่นตัวเดียว
อ่าครึ่งครึ่งเอาเออครึ่งจบเออ เออนั่นแหละให้ดูนะ ดูเวลาเลือกอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
เออ
ดูเวลาเหลือเท่าไหร่เร่งหน่อย
ไม่ใช่ดูเวลาเลิกนาฬิกา
เอ้ยไม่ใช่ เอาละ เอ๊ะหามีดกัน
นะมันเข้าไม่สุดเนี่ยฮะ ไม่สุด เนี่ยก็ไม่สุด อันนี้ไม่เข้าเลยเนี่ย เนี่ยไม่เข้าเลย ก็แน่นแน่น ตรงยัง
ยังไม่ตรง
ตรงยังไม่ไม่ตรงแต่หลอกตัวเองไม่ตรงนะ
ยังไม่ตรง
นะ โอ้กี่รอบเนี่ย อ่าอย่างงี้พอใกล้หน่อยครึ่งสองจุดเงี้ย เมื่อกี้รอบหนึ่งบอกตรงตรง
โอ้แต่ไม่ใช่เมื่อกี้มัน
นาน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 พอผมอัดวิดีโอนี่ไม่ใช่แล้ว
อ่า ไม่ใช่
เห็นไหมมันหลอกตัวเองไม่ได้ช่าง หลอกคนอื่นหลอกได้แต่ตัวเองหลอกไม่ได้หรอกช่างเออเห็นไหมเห็นไหมเป๊ะเลยไหม
ผิดดิ
เออ เราจะเปิดครึ่งรู อันนี้เราเปิดแค่บากลเนี่ยเห็นไหม เราก็มองเห็นเราเปิดแค่บากลเนี่ยเรือตั้งเยอะแล้วกำลังมันจะไม่ได้ อันนี้ถ้าเปิดน้ำเต็มที่เนี่ยครึ่งบ่อเนี่ยดึงมา น้ำเข้าสกาด มีมีรูร้อยป่ะ อ่า อ่าอย่างเงี้ย อ่าอ่ากดดูดิอ่าว่าโอเคแล้ว ยอดยอดตรง อืม อ่ะ อ่ะโอเคละ